ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกๆท่านครับมื้อวันที่ 23 ครับ ตุลาคมพ.ศ. 2567 ครับแอดยิมแอดไอแอดแตงโมกับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับช่วง ครับเช้าๆเนาะครับโอ้ครับ3 โมง 4 โมงเช้าเนาะครับโอ้แดดแจ่มเลยครับมื้อนี้ครับแดดเนาะครับเพราะว่าก็เป็นเดือนตุลาครับบางท่านก็ ครับกำลังเกี่ยวข้าวเนาะครับเกี่ยวข้าวดอข้าวดอแล้วก็สิล่วงใส่ข้าวเจ้าเนาะครับเนาะ ครับ เมื่อวานนี้ก็มีฝนตกเล็กน้อยเนาะครับฝนตกลงมาครับก็ขออย่าให้ตกเนาะครับก็ขอให้ ชาวนาเนาะครับหรือว่า FC ครับเพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำครับอย่าให้เพิ่นลำบากหลายฝนตกมาก็ลำบากเนาะครับมื้อนี้ครับแอดยิมก็ครับเอาค่ากับข้าวกับน้ำเนาะครับมา ครับผม มาฝากFC คือเก่าแหละครับค่ากับข้าวมื้อนี้เนาะครับค่ากับข้าวมื้อนี้ครับก็อย่าลืมครับมื้อนี้แอดยิมก็ขี่รถคันของแอดยิมเนาะไปธุระเนาะครับเนาะครับก็ทะเบียน4106ครับค่าก๋วยเตี๋ยวค่ากับข้าวก็อย่าลืม406 106 06 09 16 19 07 97แล้วก็1 17เนาะครับ70ครับ570 970ครับเพราะว่าแม่ครู่ครับหลังจากไปธุระทั้งอุดรมาเนาะครับครับ แล้วก็แม่ครู่ก็ไปธุระต่อกับไอ้ กันยาวนะครับให้กันยาวนั่งรถกันขั้นกันยาวไปทะเบียน 8670นะครับ8670คันน้องยิมก็ไปที่มื้อนี้4106 FC ครับจะเอาไปเป็นค่ากับข้าวกับน้ำก็ จัดเลยนะครับเด้อครับผมก็ให้สุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับเมื่อวานนี่ก็ได้ยินข่าวว่าออกสนั่นหวั่นไหวเนาะครับมาสนั่นหวั่นไหวครับค่ากับข้าวกับน้ำครับที่ผู้ให้เนาะครับเพราะว่าจะเป็นส่ง ค่าเครื่องกุนวลามาบ่แต่หมู่วัน โอ้มาอยู่เนาะครับเนาะ ครับโอ้ครับ70บ่ โอ้มาถึง17ถึง70เนาะครับเนาะนั่นแหละครับผู้ครับก็ให้โชคเนาะครับก็แล้วแต่บุญไผบุญมั่นครับบางท่านก็ครับไปสั่งกับข้าวกับน้ำสิสั่งบ่ถือเวลามันก็บ่ได้เด้เนาะครับเฮาก็สั่ง นี่แหละครับอยู่กับดวงไผดวงมันครับอยู่ด้านหลังนี่เป็นครับหัวปู่ชีปะขาวนะครับเนาะ998นะครับอาจสิมามื้อนี้ก็ได้3ตัวก็ได้ค่ากับข้าวกับน้ำนะครับมักเวลาใดก็จัดเนาะครับครับผม ครับกา บุญนะครับบุญแม่คู่บุญกฐินวัดภูเททองวัดป่าบันเมิดครับก็ เสร็จไปด้วยดีนะครับลงท้ายยอดต้นกฐินที่ต้นของแม่คู่นะครับต้นของแม่คู่หอมหอนลงท้ายด้วย209 290นี่แหละนะครับครับผมก็ ครับ FC ไปเที่ยวต่างประเทศเมื่อบุญงานกฐินเพิ่นก็ได้โชคอยู่เด้เนาะครับ90เนาะครับ ครับผมช่วง 2 ทุ่มครึ่ง ครับมื้อนี้ครับแอดยิมก็เอาค่าก๋วยเตี๋ยวค่ากับข้าวกับน้ำค่าตำบักหุ่งครับมาฝาก ครับผม ครับ406 106 06 09 16 17 19 07 97 17 70 07นะครับเด้อครับก็อย่าลืมครับ FC ท่านใดครับไปเบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆเนาะครับเนาะครับก็ วันที่7เนาะครับวันที่7ครับแม่ครูเพิ่นก็7พฤศจิกายนนะครับเพิ่นก็ ครับไปงานคุณนะครับเด้อทาง คุณนะครับงานบุญครับฉลององค์พญานาคพุทธันวาครับทาง วัด แก้วสว่างเนาะครับอำเภอกุดจับครับเพราะว่าแม่ครูก็เคยพาลูกศิษย์ลูกหาไปร่ำถวายครับก็มีหมอลำตอนกลางเว้นคือเก่าเนาะครับหมอลำตอนกลางเว้นคือเก่าอย่าลืมเด้อครับเด้อครับหมอลำตอนกลางเว้น ครับ ครับหมอลำตอนกลางเว้นก็มีครับ นำทีมโดยแม่ครูหำหวนคือเก่าครับผมเพราะว่าเป็นหมอลำสามสไตล์นะครับ ครับเวทีใหญ่เนาะครับเนาะแล้วก็นักร้องรับเชิญกับอาจารย์สมคิดและอาจารย์สาธิตคือเก่านะครับ ครับผมก็หลายผู้หลายคนครับผมไปม่วนไปเอาบุญน้ำกันนะครับเด้อ วันที่7พฤศจิกายนเนาะครับเนาะครับแล้วก็บอก คุณพ่อบุญมากหรือว่าคุณแม่ประไพครับฝากบอกบุญนะครับเนาะครับเพิ่นสิเป็นเจ้าภาพกฐินนะครับเป็นเจ้าภาพกฐินอยู่ ทั้งอำเภอหนองสองอันพุ่นนะครับอำเภอน้ำพองนะครับบ้านกุดน้ำใส ครับตำบลกุดน้ำใสครับ ครับบ้านคุณพ่อบุญมากหรือว่าแม่ประไพครับผมFC ท่านใดครับจะไปเป็น เจ้าภาพร่วมกฐินหรือว่าไปร่วมบุญกับคุณพ่อบุญมากกับคุณแม่ประไพครับอยู่ทางอำเภอน้ำพองทางอำเภอกุดน้ำใสครับก็ไปนะครับบ้านไกลเดินเคียงครับจะไปเป็นเจ้าภาพเพิ่นสิจัดงานบวชให้ ญาติเพิ่นพร้อมกันเด้ครับวันที่1เป็นจัดงานบวชแล้วก็วันที่2ครับเพิ่นสิเป็นเจ้าภาพกฐินมีรถแห่ ว่าซั่นว่าโอ้ครับมากมายเนาะครับเนาะครับแอดยิมก็เบิ่งก่อนนะครับคันแม่ครูบ่ติดงานทางนี้ครับก็สิได้ไปคือกันล่ะครับเพราะว่าคุณพ่อคุณมากเพิ่นก็มาซอยงานอยู่เป็นประจำเนาะครับวันที่2นะครับวันที่1ที่2นี่ล่ะFC ครับก็ไปพ้อกันทุกคนก็ได้ไปร่วมบุญกับคุณพ่อคุณมากคุณแม่ประไพเพิ่นบอกบุญมาก ครับผมสำหรับคนFC บ้านไกลเรือนเคียงต้อนรับทุกๆท่านว่าซั่นว่าคุณพ่อบุญมากว่าเนาะครับ ครับอันนี้คือบุญเนาะครับเนาะ ครับ FC เนาะครับครับผมแล้วก็วันที่ 28จ่อๆนะครับวันที่28จากวันที่29มาเป็นวันที่28นะครับเด้ออันนี้เป็น บุญเปิดเนตรเปิดเนตรเปิดเอารับโชครับลาภ องค์ย่าพญานาคเก้าเศียรนะครับอยู่วัดสาสนุบลวรารามนะครับองค์ย่าพญานาคเก้าเศียรครับผม เปิดเนตรจากที่แรกว่าวันที่29ปานนี้อาจารย์สมจิตสิไปนำครับอาจารย์สมจิตจิตเลยว่าแม่ครู่ขอให้ลงมาวันที่28ได้บ่อยากไปร่ำถวายให้ องค์ย่าคือกันเปิดเนตรคือกันแม่ครู่ก็เลยมาขอปู่ให้ลงมาวันที่28แต่ว่า ตัวเลขนำโชคก็คือ29คือเก่าแหละครับผมกับวันนี้ได้ครับขอลงเลขตัวเลขอาจจะอยู่ล่างก็ได้เนาะครับเนาะแต่ว่าปู่ก็บอกว่าตัวเลขนำโชคก็คือครับ29คือเก่าแหละครับวันที่29เนาะครับเนาะเป็นมือแต่ว่าเอาแท้ๆก็คือวันที่28ครับมือเปิดเนตรองค์ เจ้าย่าเนาะครับองค์เจ้าย่าครับพญานาคเก้าเศียรอยู่วัดสาสนุบลวรารามนะครับเด้อช่วงเช้าครับก็ไปตั้งแต่เช้าเลยก็ได้เพราะว่าครับว่าสวยมากมันก็ฮ้อนกันยังนะครับอยู่ในสถานที่นั้นฮ้อนครับผมก็ไปร่วมพิธีงานเปิดเนตรนำกันครับกับแม่ครู่หอมหวนเฮาวันที่28ตุลาคมนะครับเด้อจอมือไกลมือที่23ครับอีกบ่กี่มื้อแล้ววันที่28ครับผมเป็นเปิดเนตรองค์เจ้าย่าเนาะครับเนาะพญานาคเก้าเศียรครับครับผมเปิดเอาโชคเอาลาภเปิดแล้วเฮาอาจสิได้โชคเด้ครับเงินแลนเงินล้านเงินแสนเฮาอาจสิแตกก็ได้เนาะครับเนาะเฮาก็ครับขอตั้งจิตภาวนาบุญที่ได้เฮ็ดได้สร้างร่วมกับแม่ครูมาขอให้องค์เจ้าย่าเนาะครับเนาะดลบันดาลครับให้สายบุญครับที่ร่วมบุญร่วมกุศลบ่ว่าจะเป็นถนน ที่เฮ็ดนำกันเห็นบ่ครับเห็นว่าร่วมกันเฮ็ดมาครับจาก องค์พญานาคนะครับองค์พญานาคเก้าเศียรมาจนฮอดหอปู่ตาครับเป็นถนนคอนกรีตเบิดแล้วครับสร้างเสยครับเพิ่นเฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครับก็สาธุสาธุนำกันครับก็ขอให้ได้บุญนำกันนะครับเนาะครับวันที่28อย่าลืมนะครับเด้อครับไปร่วมบุญนำกันครับงานเปิดเนตรองค์เจ้าย่านะครับเนาะพญานาคเก้าเศียรอยู่วัดสาสนุบลวารารามครับผมให้ได้โชคให้ได้มานำกันเบิดทุกผู้ทุกคน FC ที่ร่วมบุญร่วมกุศลมาครับแม่ครู่เพิ่นว่าครับเปิดเอาโชคก่อน ครับ รัฐบาลไทยสิออกเนาะครับเฮาต้องเอาเปิดเอาโชคเอาลาภก่อนจังซั่นบ่ไหวว่าซั่นว่า <laughs> ครับต้องขอเบิ่งบุญองค์ปู่องค์เจ้าย่าก่อนเนาะครับเนาะจังซั่นก็บ่ได้เพราะว่ามันออกพรรษาแล้วครับผมก็ FC ที่ติดตามเบิ่งคลิปในคลิปบ่ว่าจะเป็นคลิปของแอดยิ้มแอดแตงโมแอดไอได้เบิ่งแล้วผู้ใดกดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการนะครับ ผู้ใดเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ก็ขอให้เซาหายนะครับเด้อครับสำหรับ FC เนาะครับที่ ต้องการครับบ่ว่าจะเป็น อยากเอาไปรับประทานหรือว่าอยากเอาไปจำหน่ายสิครับก็คือน้ำปลาร้าเนาะครับน้ำปลาร้าแม่คู่เนาะครับหอมหวนครับก็ยังเหลืออยู่นะครับเด้อน้ำปลาร้าครับก็มีมาเรื่อยๆนะครับผลิตขึ้นมาเรื่อยๆบ่ว่าจะเป็นน้ำพริก ตาแดงน้ำพริกแมงดาแล้วก็น้ำพริก แก้วบองธรรมดาน้ำปลาร้าครับมีสูตรตำส้ม แล้วก็สูตรใส่แกงใส่อ่อมสิแซ่บครับแซ่บแซ่บเนาะครับเนาะครับมื้อนั้นนักร้องเพิ่นมาว่าจะเป็นทั้งคุณพ่อนิดนะสาธิตนะครับเพิ่นก็เอาไปโอ้หลายโลอยู่เนาะครับเพิ่นครับซื้อไปฝากพี่ฝากน้องเพิ่นไปฝากญาติเพิ่นเนาะครับก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะที่ FC ครับที่อุดหนุนครับ น้ำปลาร้าของแม่ครูแล้วก็เหรียญปู่ตาเนาะครับเหรียญองค์ปู่ตารุ่นดวงดี รุ่นที่1รุ่น997นะครับก็ยังมีเหลือนะครับเด้อแต่ว่าเหลือครับจะมีรุ่นสีทองทองฝาบาทเนาะครับเนาะกับเหลือ ทองแดงร่มดำเนาะครับเนาะก็ยังเหลืออยู่ก็ทักมาทางไลน์ผู้ใดอยากสักการะบูชาอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับบ่ได้ แนะนำให้มาเล่นการพนันแต่ประการใดหรือว่าชักจูงมางมงายแต่ประการใดครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผมFC ท่านใดนะครับเบิ่งคลิปมื้อนี้ครับก็อย่าลืมครับค่ากับข้าวกับน้ำ406 106 570 970 670นะครับเนาะ06 09 16 19 07 97 17 70นะครับเนาะสุขๆมันๆเบิดสุขผู้ทุกคนนะครับเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวความปู่ตาหรือว่าองค์ปู่ทุกพระองค์ครับโดยบรรดาในสายบุญของปู่งวด1พฤศจิกายนครับให้วิทย์หนี้วิทย์สินครับผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็ให้เบิดหนี้เบิดสินให้มีทุนมีฮ้อนครับผู้ใดมีอยู่ก็ขอให้รวยๆยิ่งๆขึ้นไปเนาะครับเนาะให้มีหลายกว่าเก่าแล้วก็ผู้ใดเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ก็ให้ช่วงให้เศร้าเนาะครับเนาะครับ ออกพรรษานี่ครับก็ขอ FC ทุกๆท่านโชคๆมันๆลำๆรวยๆครับผมด้วยบุญบารมีขององค์ปู่ชีปะขาวความปู่ตาครับแอดยิมกราบขอสวัสดีทุกผู้ทุกคนครับผม